ครับออกจากโรงแรมมาเสร็จวันนี้เราจะไปนั่งกระเช้ากันครับที่บริเวณ sunset town นะครับของเกาะทางใต้ของฟูก๊วก เดี๋ยวเราไปซื้อบัตรกันก่อน ซื้อบัตรขึ้นกระเช้าไม่รู้ว่ากระเช้านี่ มันข้ามทะเลด้วยนะข้ามทะเลไปข้ามภูเขาน่าจะสองลูกนะที่เห็นไกลๆจากวิวโรงแรม อ่ะพี่โฟอันนี้ต้อง วัดส่วนสูงนี่นะเด็กราคาเด็กจะ แค่140 เซน สูงกว่านั้นจะนับเป็น adult เป็นผู้ใหญ่ บริเวณที่ซื้อตั๋ว ก็อยู่ใกล้ๆโรงแรมเลยแล้วก็ขึ้นกระเช้าที่นี่แล้วก็บริเวณ sunset ไฮไลท์ที่มันเป็น สะพานเชื่อมกัน จุดพลุก็อยู่ตรงนี้รอขึ้นกระเช้าอยู่รอถ่ายบรรยากาศให้ชมกันครับ เวลาขึ้นกระเช้า9 โมงถึง 11 โมงครึ่งแล้วก็จะเป็นบ่ายครึ่งถึง5 โมง
ไปไวมากเลยอ่ะ ไปไวมากเลยอ่ะ
ไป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 
เขาจะให้เราอ้วกแตกได้
ไปไปไป
Hai người đi riêng được.
โอ๊ย นั่งข้างนี้ลูก
อ่ะฝั่งนึงก็ได้อ่ะฝั่งนึง นี่เราขึ้นกระเช้ากันมาแล้ว มันไวนะ
เฮ้ยไป
<laughs>
เราไปหอต่อ แค่นี้สวย
โมบอกไม่เดินแล้ว ไม่กล้าลืมตาบอกเลย
สวยอ่ะ
อุ้ยสวยว่ะ
อุ้ยทำไมไม่มี
ตัวอะไร นั่งกอดตา
เป็นไงเฟรดี้ ลมเย็นไหม
เย็น
เย็นสบายไหม ทำไมไม่สบายอ่ะ
ผมเข้าตา
<laughs> แต่ดีที่มัดผมไปแล้วนะ
เห็นหมดไหมเห็นหมดไหม
เป็นไหมครับเสียวไหม เสียวไหม กลับมานั่งที่เวียดนามฮะ ไม่เสียวเหรอลงเลยลงเลย วิวสวยไหม สูงไหมน่าจะสูงที่สุดแล้วมั้ง วิว
เมื่อกี้หนูว่าสูงที่สุดแล้วเมื่อกี้เนี้ย
<laughs> ยังเหลืออีกเสาเหลืออีกเสาหนึ่ง
เสาหนึ่ง
อีกสองเสาเลยนะ
ดมก่อนดม ดมดมยางเดี๋ยวก่อน นั่งทำไมอ่ะกลัวลมเป็นลม ในความรู้สึกนั้นมันจับไปอีกแล้วอ่ะ
ฉันตกอ่ะ
เฮ้ยอย่าพูด อย่าพูดลูก
เดี๋ยวมันเป็นจริงนะ
เฮ้ยไม่ต้องพูดลูก
เป็นไงเสียไหมเสาที่สองแล้ว
ได้อยู่
<laughs>
คุยอากาศดีๆ เดี๋ยวก็ถึงแล้ว อีกสองสามเสาเอง สองเสาเองลูกเนี่ย
สองเสา
สองเสาเอง
โอ้นี่เมืองจำลอง เดินเดินเดิน เมืองจำลองฟูก๊วก ตอนนี้เรากำลังขึ้น รอคิวขึ้นกระเช้าชมวิวนะครับ360องศา เล่นไหมตรงรถรางเล่นไหม
ไม่เล่น
เฮ้ยเล่นสิเหมือนมาไม่ถึงเลยนะ
ไม่
เอ้ยไอ้นั้นน่ากลัวกว่าที่เราเล่นกันนะน่ากลัวกว่านี้
หนูเห็นแล้วหนูไม่เอาแล้วเมื่อกี้
เราตัวแทนหมู่บ้านเลยเนี่ย
<laughs>
ถ้าเกิดมาอะ
ถ้าใครลงจริง
อะไรนะแล้วหนูกล้าเปล่า
กล้าอะไร
รถราง
มันลงช้ามาก
มันไม่เร็ว
หนูเห็นเนี่ย
โอ้ยที่เราเล่นน่ากลัวกว่านี้นะ
อีกแล้ว
ไม่รอก็เห็นอยู่ว่าช้าๆเห็นอยู่ว่าช้า
หยุด เมื่อกี้เราเห็นมันไปไวมากแล้วคนข้างในอะคิด
ๆไม่เขายกมือด้วยนะ
มัน80เพื่อตอนแรกเขาไม่เขาจะหลุดไงนะเขาจะหลุดเขาเลยยกมือออก
ใช่เขาสนุก อะไรกันตอนนี้มาขึ้นอะไร
เรากำลังจะขึ้นไปชมวิว
อะไรอ่ะมันคืออะไร
ชมวิวไง
ไปหลังจากที่รอมายาวนานดูคิวนะครับ
500 ล้านชั่วโมง
ยาวยาวไปข้างนอกอีก
กี่โมงแล้ว
เที่ยงแล้ว
มาตั้งแต่
10 โมง
และแล้วก็ถึงเวลาได้ขึ้นสักทีรอ
หัวตาย
คิวยาวมาก คิวยาวมาก นี่ครับ ด้านหลังเรา เป็นกระเช้า360องศา เป็นช้าๆมาชมวิว แนะนำให้มาเร็วหน่อยนะครับใครจะมาขึ้นที่นี่
เป็นลมตั้งแต่กระเช้าเลย
<laughs> ไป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  เสาสูงมาก
เย็นมากมั้ง
ว้า
บรรยากาศข้างในน่ากลัวกว่าอีก
บรรยากาศมันใช่อย่างนี้
โอเค
มันเข้ากับ
เป็นไงตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก
ร้อนร้อนร้อน
ตื่นเต้นไหม
ไม่
ตื่นเต้นมาก
ไม่ต้องถาม
<laughs> เพิ่งลงมาจากกระเช้าก็มาขึ้นกระเช้าใหม่ คนละกระเช้า
เราอยู่ในเรือโจรสลัดมาเมื่อกี้
ทำไมมันน่ากลัวจังวะ
ดูคิวรอดูคิวรอ
บ๊ายบายกล้องบ๊ายบายกล้อง
<laughs>
เขาไม่ได้ถ่ายเราด้วยซ้ำนะความจริง
ขึ้นแล้ว
ว้าว
หมุนด้วยไง
เฮ้ยสวยอ่ะสวยกี่โมงวะ สวยกี่โมง
โอ้ยทำไมต้องเห็นที่ฝั่งนี้ หมุนเถอะนะ โรงแรมร้าง
อ๋อมีสวนน้ำเด็กอยู่สวนน้ำของเด็กนี่ไง
นี่มีอันนี้ด้วยอันนี้มันวนไปนะ
ใช่ ใช่สวนน้ำเด็ก
เราจะเล่นตรงนี้
อันนี้ของเด็กก็เล่นได้ อย่างนี้ของเด็กเนี่ยจะเป็นโซนสระน้ำเด็กนะ อันนู้นจะเป็นสระโซนสระของผู้ใหญ่ จะหวาดเสียว
นี่รถไฟเหาะมาพอดีเลย
อ๋อนี่รถไฟเหาะ
ว้าว
อุ้ย
ว้าว
ไปดูไปตรงนี้ดิ
เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเล่นกัน
ไปเล่นปะไม่เล่น
ไปแล้ว
ไม่
สัญญาแล้ว
อุ้ย เร็วอ่ะ
น่ากลัว
อุ้ยแล้วดูมันเลี้ยว
โอ้โหสนุกสนุก
เอาไหมเราเคยผ่านกันมาแล้วเอาไหมไม่ตีลังกา
เออไม่มีตีลังกาเลย
เออเอาไหมเราเคยผ่านกันมาแล้ว
ก็น่ากลัว
เนาะ
นะมันเร็วขนาดนี้อ่ะ
ปันเอาปะได้ได้อันนี้ก็น่ากลัว
ฝั่งนี้เป็นฝั่งทะเล
นับเบิลเอาโบไปด้วยได้ไหมไม่ใช่นับเบิล
สวยอ่ะ น้ำสวย
น้ำใสมาก
น้ำสวย
ใส
สวย
อยากเล่นน้ำมากกว่า แต่เล่นไม่ได้
แม่น้ำทะเลก็ได้
นู้นก็จะเป็นโซนกระเช้าที่เรานั่งมา
เราจะเล่นอันนี้ให้มันไหลไปตามทาง
ผ่านมาสี่เสา สี่เสาห้าเสา
แม่อยากเล่นอ่ะมันมีไหลไปตามทางอย่างนี้อยากเล่น เมื่อไหร่จะลง
เขามีสระว่ายน้ำอ่ะ
ใช่สระน้ำหมดเลย
เมื่อไหร่จะลง
อ๋อนี่กำลังทำอันนี้อยู่เนี่ยแจนจบป่ะ เนี่ยเสาเนี่ย
กระโดด จากที่สูง
ใช่
สูงแค่นี้ แล้วก็จบ โจรสลัดหาย
เดินไปนี่โคตรไกล
เนื้อไกลนะ ไปนู่นน่ะขึ้นตรงนู้นน่ะ
ใช่แล้วคิวยาวด้วย
น่าจะต้องกินข้าว โจรสลัดอยู่ข้างล่าง
เรือเราเนี่ย
เขาบอก7 บ่ายนี่เที่ยงแล้วเนี่ย
7 บ่ายโมงครึ่งเนี่ย ขึ้นไปประตูเข้าแต่ยังออกได้ไงออกได้อยู่นะ
ลงไป
ทำไมลงมันไวจัง
ลง
บ้าน หัวปะ เราเรียน อยากเล่นน้ำ
โอ้ยมีทะเลเทียมด้วยนะใช่ไหม
อยากเล่นทะเลเทียมมาก
ทะเล แม่
มันดับแม่
นี่ตรงนู้นไง
นี่
ใครมานั่ง กระเช้า พัดลมมาด้วย ร้อน ร้อนมาก เดี๋ยว เหงื่อท่วม พัดลมมันอ่อน ชมวิวเพลิน
ลงเต้ลงเต้รู้พี่
ๆ เดินทางนู้นบ้างเดินทางนู้นบ้าง แล้วเดินออก แนะนำพกพัดลมมาด้วยนะครับ
ไม่พบกับข้า
ยืนต่อคิวตั้งนาน
แค่นี้
ยืนต่อคิวชั่วโมงหนึ่ง นั่งอยู่ประมาณ3 นาทีได้ 4-5 นาทีโอ้ย4ไม่ถึง4 นาทีดีด้วย จากเวลาในกล้อง ครับต่อไปเดี๋ยวเราน่าจะต้องไปกินข้าวกันก่อนแล้วเราค่อยไปเล่นรถไฟเหาะ รถไฟเหาะรางไม้ โอ้ยมีกิมจิด้วย นี่อาหารเวียดนาม เนี่ยเต็มเลยเนี่ย ต้มไผ่อุ้ย ยำปลากระป๋อง นี่ตัวนมหวานก็มี ขนม เฮ้ยนี่อะไรวะ เดี๋ยวไปดูโซนของคาว นี่จะเป็นเหมือนเฝอว่ะเฝอ นี่วันนี้ก็เป็นน้ำโก๋เนี่ย เฮ้ยไก่ย่าง เป็ดย่าง หมูไก่ต้ม โอเคงั้นเดี๋ยว เรา ขอเลือก เมนูกินกันก่อน อะไรเปิ้ลซุปเหรอ งั้นเดี๋ยวเรา ผลไม้ก็มีนะ นี่ส้มเขาปอกกันแบบนี้ส้ม แก้วมังกรส้ม แล้วลูกอะไรไปนะ นี่โซนสลัด ดู ห้องอาหารที่นี่ มี 2-3 ที่นะครับ ใหญ่มากเป็นบุฟเฟ่ต์ นี่ใครซื้อ โบเบียร์มาก็ เบียร์ไม่อั้น
เข้าได้เลยพี่ ในส่วนน้ำแทนอะไรก็แทน
แต่มีรอบเวลาอยู่นะครับ พาเด็กๆมาเที่ยวที่สวนน้ำกัน นี่จะไปดู พื้นที่เล่นของเด็กเล็กครับแต่ก็มีสไลเดอร์ใหญ่ๆอยู่ นี่ โหเด็กเล็กเด็กน้อยนี่ น่าจะชอบมาก นี่ โอ้โห อลังการงานสร้าง จะดูเลยเวลาดูน้ำมันเทลงมานะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นสวนน้ำที่เหลือนะครับ ก็บรรยากาศคล้ายๆสวนน้ำบ้านเรานะครับ แต่ก็จะมีพวกเครื่องเล่นห่วงยางก็จะเยอะหน่อย แบบนี้ แล้วก็อันที่ถ่ายไปเมื่อกี้ก็จะเป็นตัวใช้บอร์ดสไลเดอร์ลงมา แต่ที่เมืองไทยก็มี นะส่วนใหญ่เครื่อง ห่วงยางจะเยอะ เนี่ยสามปล่องนี้ก็ใช้ห่วงยางหมดเลย เนี่ย ทั้งสีขาวสีเขียวสีด้วย แล้วก็อย่างอันใหญ่ๆที่ห่วงยางก็ไม่จำเป็นต้องแบกขึ้นไปนะ ของ4คน นี่ก็จะมีรางขึ้นไปให้ ตัวนี้เป็นรางใหญ่ใช้เป็นโถชักโครกตัวนี้เมืองไทยก็มี ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ แต่ตอนนี้จะเป็นทะเลเทียม แล้วก็ตัวนี้ก็ใช้ห่วงยางลาก แต่มีแรงน้ำผ่านดันไปได้ เป็นที่นั่ง2คน แต่ที่นี่ระวังอย่างหนึ่งนะครับ ลื่นมาก พื้นมันเป็นพื้นหินอ่อนนะ บางที่ก็สาบ แต่บางที่ก็มันลื่น เนี่ยครับ มันจะมี แต่ละสีแต่สีความลื่นไม่เท่ากัน แต่ละบริเวณที่ที่มันไม่โดนแดด บางที่มัน มีน้ำขังอย่างเงี้ย มันก็จะลื่น บางที่หินน้อย โดนสึกกร่อนไปหมดแล้ว แล้วก็ตัวนี้ก็เหมือนตัว drop test ลงมาเนาะเป็น drop ลงดิ่งแนวดิ่งครับสไลเดอร์แนวดิ่ง จะมี2อันนะนี่คือสองรางตรงกลางคือดิ่งลงตรงๆเลยก็2อันสีเหลืองคือไปซ้ายไปขวา ออกใกล้ๆกัน ส่วนน้ำค่อนข้างกว้างนะครับ สำหรับใครที่ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์อะไรมาที่นี่มีให้เช่านะครับ มีล็อกเกอร์ให้เช่าห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า ผ้าเช็ดตัวชุดว่ายน้ำ ชูชีพหรือจะซื้อก็มีขาย ที่นี่เหมาะสำหรับเด็กเล็กมาก เด็กเล็กกลางเล็กใหญ่ ได้หมดเลย ที่นี่แล้วก็มีร้านค้าร้านอาหารอะไรอยู่หลายจุดนะครับ ใครที่ ไม่ได้เล่นน้ำมาดูเด็ก ก็ สามารถนั่งมีบริเวณนั่งให้กิน ข้าวกินอะไรได้ อาหารของว่าง ของขายเยอะ หลากหลายด้วยเนี่ยชูชีพตามแต่จุดนี้ก็จะมีนะแบบ จะเล่นสระน้ำวนแต่แบบส่วนสูงยังไม่ถึง แล้วก็โซนนี้จะเป็นโซน ของเด็กเล็ก แต่อยากล่องห่วงยางก็ในระยะทางใกล้ๆล่องห่วงยาง อันนี้เหมาะกับเด็กเล็กแล้วแต่ผู้ใหญ่ก็ได้ ขึ้นมาตรงนี้รางสีเขียวอย่างเงี้ยครับ มันก็จะเป็นโซนเด็กเล็ก อ๋อ thank you นี่จะมีโซนเหมือนนี่นะเป็นตัวกลับลำตรงนั้นด้วย จะมีสีเขียวนี่สีเหลืองของเด็กเล็ก แต่อยากนั่งห่วงยางสไลเดอร์ เด็กเล็กกับเด็ก เล็กไม่มากแล้วกัน แล้วก็โซนนี้ก็เด็กเล็กเลยเล่นได้ โซนนี้เด็กเล็กเล่นสนุกแต่ต้องอยู่ ในความดูแลของพ่อแม่ผู้ปกครองด้วยนะครับ ถ้าเด็กเล็กมากก็มาโซนนี้เลย น้ำแช่ตะตุ่ม มีหลายโซนมีหลายโซนมากครับสำหรับเด็กเล็ก ซึ่ง เอาเหรอ <laughs> ก็ตอนนี้เราก็มารอขึ้นเครื่องกลับเมืองไทยแล้วครับ วันนี้มีซ้อมรบร่วมไทยจีนเครื่องบินรบ ก็สรุปเครื่อง delay ไป ชั่วโมงหนึ่งจากเวลาปกติ เราต้องขึ้นเครื่องประมาณบ่ายโมงเหรอ บ่าย 50ตอนนี้ขึ้นมาเป็นบ่าย 2:50แล้วตอนนี้บ่าย 2:20เครื่องยังไม่มาเลยเผลอๆน่าจะ late ไปอีกหน่อยนึง ก็จบทริปนี้ก็ได้ข้อสรุปว่าเวียดนามน่าเที่ยวครับ ค่าใช้จ่ายไม่แพง เพราะนี่เราแลกเงินมาแค่10,000 บาทได้ประมาณกี่ล้านนะ7 ล้านกว่าดอง โดยรวมแล้วค่าใช้จ่ายไม่แพงเลยค่าอาหารอะไรก็ ถูก ค่ารถก็ถูก เรียกแกร็บได้ หรือว่าเรียกหน้างานก็ได้ เรียกหน้างานก็รถกอล์ฟส่วนใหญ่จะเป็นรถกอล์ฟนะ ถ้าไม่ไกลมาก ก็ไม่แพงนั่งรถ ไปมาจากที่โรงแรมไปถึงตลาดอะไรเงี้ยมันก็ระยะทางไม่ไกลเท่าไหร่ประมาณสัก3-4 โลหรือ5 โลอะไรประมาณนี้20 กว่าบาทหรือ30 40ก็โอเคครับ ทะเลสวย เอาเหลือเรื่องทะเลที่ว่าเราไม่ได้ค่อยไปเท่าไหร่มีวันแรกที่เราไม่ได้เตรียมตัวมา ไม่ได้เตรียมชุดลงมาจากรถตู้เนาะ ใช่ไหม ที่หาดปลาดาววันแรกอะอันนั้นหาดสวยมาก ใครมาแนะนำถ้าสมมติว่า ไปหาดนี่มาแล้วเอเชียหาดสตาร์ฟิชบีชนะครับ ก็ เตรียมเสื้อผงเสื้อผ้าไปเปลี่ยนด้วยผ้าเช็ดตัวด้วยนะครับ เพราะว่าที่นั่นห้องน้ำก็เปลี่ยนลำบากยังไงก็พกผ้าเช็ดตัวลงไปด้วย เวลาหาดสตาร์ฟิชบีชเนี่ย จะไปเราต้องนั่งเรือไปเท่านั้น ซึ่งเราต้องขนของสำหรับเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรไปด้วย ห้องน้ำเตรียมไม่ค่อยพร้อมบริการเท่าไหร่ มีแค่น้ำขายแล้วก็ ค็อกเทลแอลกอฮอล์อะไรพวกนี้ครับ สำหรับทริปนี้ก็5 เต็ม 5โอเคอยู่กับคุ้มค่า คุ้มค่าในการมาเที่ยวเพราะค่าตั๋วก็ไม่แพง แล้วก็ราคาถูกนั่งเครื่องก็แค่ ชั่วโมงกว่าๆชั่วโมง20 นาที โอเคครับสำหรับทริปปิดเทอมพาเด็กๆเที่ยวทริปต่อไปเป็นไหนกัน รอดูกันเลยครับ หรืออยากให้ไปไหนเม้นต์มาได้ครับ สำหรับทริปนี้จบไปก่อน ไปแล้วครับ